มันจะมีข่ายความผิดทางความสัมพันธ์นะครับอยู่ 3 แบบ แบบที่ 1 คือข่ายอันตราย
อืม
แบบที่ 2 คืออาจจะเป็นปัญหา อันที่ 3 คือช่วงอายุพอเป็นไปได้หรือพอจะสมดุลได้อยู่ ซึ่งเข้าข่ายอันตรายเนี่ยตัวอย่างที่ได้มานะคือ 27 ปีกับ 15 เป๊ะเลยกับในคดี ส่วนความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นปัญหาแต่อาจจะไม่เป็นก็ได้ แต่มันแค่สุ่มเสี่ยงก็คือยกตัวอย่างเช่นอายุ 24 กับ 16 มันห่างกันตั้ง 8 ปี ซึ่งเด็ก 16 อ่ะเอาจริงๆนะการที่เขาระแวดระวังเรื่องนี้เนื่องจากฝ่ายที่โตกว่าจะชักนำจะครอบงำเด็กที่มันยังไม่โตเขาเรียกว่า Child Grooming การชักนำเด็กจูงเด็กไปทิศทางที่ตัวเองต้องการอ่ะมันคือการหลอกล่อตะล่อมเด็ก ซึ่งเด็กยังไม่มีอำนาจตัดสินใจและไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไร การที่เราไปคบเด็กตั้งแต่อายุ12 13 14อ่ะเด็กเขายังไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลย แต่การที่คนที่โตกว่ามีวุฒิภาวะมากกว่าแต่เลือกที่จะไป grooming เด็ก ก็แสดงถึงภาวะไม่ปกติแหละทีเนี้ยมันมีอัตราส่วนระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายที่เป็นอย่างเดียว
ผู้หญิงก็มีเหรอ
ผู้หญิงก็มีซึ่งอัตราผู้หญิงมีแต่ว่าน้อยก็คือ1ต่อ10 1คือผู้หญิง10คือผู้ชาย
อืม
แล้วอัตราตัวเลขที่ผู้หญิงจะมีภาวะ pedophilia เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.4 ถึง 4% เท่านั้นเองเทียบกับประชากรทั้งหมดไม่น้อยแล้วก็ไม่ได้มากแต่ของผู้ชายอ่ะเจอในสัดส่วนที่มากและสูงกว่าเยอะ10 เท่า